คนเยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับคนกาลั่งไหลมาเที่ยววันแบงคอกเนาะนี่ครับป้าดนี่ครับ หลายเพิงนะครับ ด้านนี้คนก็เต็มครับโอ้โหนี่ครับ หลั่งไหลมาเที่ยวที่วันแบงคอก The Heart of Bangkok หัวใจของกรุงเทพมหานครนะครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห หลายเพิงเนาะนี่ครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนนะครับมาย่างชมภาพบรรยากาศนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตึกพาเลทครับของ โครงการแสนล้านของไทยครับวันแบงคอกนี่ครับ ชั้นที่ผมอยู่นี่ก็เป็นชั้นที่3เนาะ ก็เป็นพวกร้านอาหารครับพี่น้องนี่ครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับ เพิ่นก็มา กินข้าวเทงครับตอนนี้ก็เป็นตอนเทงเนาะด้านนี้ก็เป็นร้านโอ้กระจู ป๊าด ก็ถือว่าห้างแทบแตกเนาะ อันนี้เฮ้าหอว่าห้างบ่ครับ ก็คงเป็นห้างเนาะ ตรงนี้ก็เป็นตึกพาเลทนะครับนี่ครับ เป็นร้านอาหารครับ โอ้โห คนมาหลายเพิงเนาะนี่ครับ ถือว่าร้อนแรงเนาะ ถือว่าสร้างถือทีเนาะ สร้างถือทีและก็เปิดถูกเวลาครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงไฮซีซั่นของไทยครับ การพูดก็เป็น Nice to meet you ครับ เป็นหาน Nice to meet you ขอกราบทักทาย สำบายดีเด้อสวัสดีครับ FC ของบ่อนั้นนะครับทั้งที่อยู่ในเมืองไทยเมืองนอกเมืองหน้าเนาะเดี๋ยวคลิปนี้กาจะขอพาทุกคนมาย่างชมภาพบรรยากาศนะครับ ซึ่งคลิปก่อนกา ได้พาพี่น้องมาเที่ยวชม เดินทางมาตั้งแต่ MRT สวนลุมพินีนะครับอ๋อ MRT ลุมพินีครับ คลิปนี้ก็มาใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ขอพาพี่น้องมาเที่ยวชมใหม่ครับเพราะว่าคลิปนั้นมาแบบไม่รู้ทิศทางเนาะ แต่คลิปนี้ก็ขอพามาแก้มือนะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าเป็นทางออกครับ เป็นตึกพาเลทเนาะเป็นตึกพาเลท สวยๆครับพี่น้องครับ เป็นร้านอาหารครับ ก็คิดว่าราคาก็น่าจะไม่แพงเท่าไหร่ก็พอกินได้นะครับ หมายถึง FC นะครับพอกินได้ <laughs> แต่ถ้าบอดัสก็คงจะ ไม่ค่อยไหว <laughs> แต่ถ้า FC ก็คงจะพอกินได้เนาะเพราะว่า FC มีตังครับ นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับ ตึกพาเลทครับ เยอะจริงๆ การไปการมาม่องนี้ก็ง่ายครับพี่น้องเฮากะสามารถมาด้วย MRT มาออกที่ ลุมพินีใช้ทางออกหมายเลข1นะครับหรือว่า มาด้วย BTS นะครับ แต่ BTS บอกนัดยังไม่เคยมานะครับ แต่ก็เคยมาแต่ MRT ครับมาที่ลุมพินีแล้วก็ใช้ทางออกหมายเลข1มาตามทางเสริมครับ เป็นทางเสริมเฮาสู่วันแบงคอกนะครับ โอ้กระจูครับ มาต่อแถว รอกินข้าวเทงครับ โยเล่ด้านนี้ ก็ถือว่าคึกคักเนาะพี่น้อง เพิ่นกะเปิดย่างเปลี่ยนทางการเมื่อวันที่25ครับเมื่อวันที่25ตุลาคมนะครับ แต่วันนั้นบ่าวนัทก็ไม่ได้มานะครับวันนั้นเพราะว่า คุณพ่อป่วยเนาะ คุณพ่อป่วยหนักก็เลยได้ไปดูแลนะครับ บ่าวนัทคงเป็นยูทูบเบอร์ช่องเดียวเนาะ เป็นช่องเดียวที่มาถ่ายทำสานะครับ ถ้าคลิปนี้มียอดวิวถึง1,000ก็จะดีใจนะครับเพราะว่ามาลาสาครับ มาสากว่ามู่ครับ กว่ามู่ก็คือ กว่าเพื่อนเนาะ มาสากว่ามู่มาหลังเพื่อนนะครับนี่ครับพี่น้อง มองนี้ก็เป็นมองชมวิวครับนี่ครับ สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ ด้านเตอร์ก็เป็นสวนย่อมนะครับพี่น้อง อันนี้เขาฮ้องว่าสวนย่อมเหรอครับพี่น้องนี่ครับ สวยสวยครับก็มีกกไม้ครับมีต้นไม้ มีมองหนังพักผ่อนมองหนังดินครับ ตรงกลางก็เป็นน้ำพุครับ ด้านพุ้นก็เป็นเวทีคอนเสิร์ตครับ โอ้โห มุมนี้ ถ้าชงคำคิดว่าจะสวยงามครับพี่น้องนี่ครับ แล้วด้านนี้คืออะไรเอ่ย นี่ครับ ว้าว สับเพิงสับเพิงพี่น้องนะครับ คนเต็มครับเพิ่นก็มาเที่ยวชมเนาะนี่ครับ One Bangkok The Heart of Bangkok นะครับ หัวใจแห่งกรุงเทพมหานครโครงการแสนล้านครับ โอ้โห สวยจริงๆมุมนี้ก็สวยงามพี่น้องนะครับ นี่ครับพี่น้อง คนหลายเพิงนะครับคนเต็มครับ นะครับ บางคนก็มาหาถ่ายรูปเนาะนี่ครับ โอ้โห สวยสวยสวย ว้าว หน้าพาลูกพาหลานมาเที่ยวเนาะ มาเที่ยวชม ความใหญ่โตมโหฬารครับ ด้านนี้ก็เป็นมองชมวิวครับด้านนี้ครับ ด้านนี้ก็ใช่นะครับเป็นที่ชมวิวครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห งามเด้ครับ นี่พี่น้องนี่ครับ โอ้โห เป็นการออกแบบที่สวยงามเนาะก็อยู่ตรงกลางครับ ด้านข้างก็เป็นตึกสูงตรงกลางก็ เป็นสวนหย่อมเนาะนี่ครับ ก็ใช้คำพูดว่าสวนหย่อมนะครับแต่ถ้าเรียกผิดก็ต้องขอโทษด้วยครับ สวยสวยสวย เอาบัดนี้กะจะขอพาทุกคนลงไป ด้านเตอร์นะครับ เป็นร้านอาหารครับแหมใส่เสื้อ แมนยู โค้ชเทนฮากครับแล้วก็ กำลังหาโค้ชใหม่ครับ สงสัยเป็น พี่เจ๋งบิ๊กแอดเนาะโค้ชใหม่นะครับ หน้าตาคล้ายเจ๋งบิ๊กแอดนะครับ <laughs> ด้านนี้ก็เป็นทางลงครับเป็นทางลงไปด้านเตอร์ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห คนเยอะจริงๆคนหลั่งไหลมาเที่ยวส้มครับนี่ครับพี่น้องเอ้ย เต็มครับ สั่งเปิดถือทีถือเวลาเนาะ มาเปิดช่วงไฮซีซั่นครับ ซึ่งปีนี้ทางการไทยก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะมีชาวต่างชาติมาเที่ยว ประมาณ 35-40 ล้านคนนะครับ ตอนนี้ก็มี คนมาเที่ยวเมืองไทยแล้ว โดยประมาณนะครับ เกือบ29 ล้านคนนะครับ
ทุกอย่างแบบ
ด้านนี้ก็เป็นทางตรงนะครับ เงินหลั่งไหลเข้าเมืองไทยตอนนี้ก็ 1.3 ล้านล้านบาทนะครับ ตอนนี้เงินหลั่งไหลเข้าเมืองไทย 1.3 ล้านล้านบาทเยอะมากครับ โอ้โห หลั่งไหลมาเลยๆครับพี่น้องนะครับหลั่งไหลมาเที่ยววันแบงคอกครับนี่ครับก็มีทั้งคนไทยทั้งชาติต่างชาตินะครับนี่ครับ โอ้โห สุขใจสุขใจครับ ไฮโซหรูหราเนาะ อันนี้เป็นชั้นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นชั้นหนึ่งครับพี่น้องอันนี้เป็นชั้นหนึ่ง อ๋อชั้นหนึ่งก็จะเป็น ทางอ้อไปที่ สวนหย่อมตรงหน้านี่ครับ ด้านหน้าก็เป็นสวนหย่อมนะครับด้านพูนครับ อันนี้เป็นชั้นหนึ่งก็สวยงามครับนี่ครับ ว้าวนี่ครับอันนี้ก็เป็น แบบสีเขียวๆครับ ก่อนที่จะออกไปที่สวนหย่อมเนาะก็ขอพา FC มาเดินชมครับอันนี้เป็นชั้นหนึ่ง เป็นพวกสินค้าแบรนด์เนมครับเป็นพวกเสื้อผ้าเป็นพวกเกิบครับ ลาคอส อันนี้ เจนเทิลวูแมนบ่ครับ อ่านถูกไหมเนาะ ด้านพูนเป็นรีวายครับ อันนี้อ่านว่าอะไรเอ่ยสเปอร์รี่ป่ะครับสเปอร์รี่อันนี้อ่านว่าแคมเปอร์ป่ะครับ อ่านยากเนาะ วันแบงคอกนี้ หาตัวหนังสือไทยยากมากครับแทบไม่มีนะครับก็มีแต่ตัวอังกฤษนะครับ อันนี้ก็อ่านไม่ออก <laughs> โอ้ยเนาะเรียนมาน้อยเนาะ <laughs> อันนี้ก็อ่านว่าอะไร <laughs> ไม่ขออ่านนะครับ แต่อันนี้อ่านออกครับ King of Duty Free ของ King Power ครับ ตอนนี้บ่าวนัดมองหา ร้านขาย เสื้อกีฬาครับ อยากจะได้เสื้ออาร์เซนอลของแท้นะครับ ไม่มีเนาะ เป็นไปไม่ได้ว่าจะไม่มีร้านขายเสื้ออาร์เซนอล เพราะว่าทีมเราใหญ่นะครับเพราะว่าปีนี้เราหวังแชมป์นะครับ ทั้งพรีเมียร์ลีกและก็ คาราบาวคัพนะครับ เราหวังแชมป์ปีนี้ ไม่มีเนาะ ไม่มีร้านขายเสื้อปืนใหญ่อาร์เซนอลเลยครับ ด้านนี้ก็เป็นทางออกครับ ไปที่สวนหย่อมนะครับ ปาร์ตี้โท ร้านตรงหน้านี้เป็นปอร์เช่ครับเราก็ได้แค่ชม ปอร์เช่ปอร์เช่โอ้โห เราก็ได้แค่ชมครับ แล้วตรงไหนเป็นทางออก เอ๊ะ อ๋อคิดว่า ตรงนี้นะพี่น้องเป็นทางออกนะครับคิดว่าเป็นทางเข้าทางออกนะครับอ๋อ exit มีป้ายว่า exit เราก็ออกได้นะครับ โอเค ต่อไปจะขอพาพี่น้องมาที่สวนหย่อมนะครับ ป๊าด โอ้โห งามเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ซับเพิงนะครับนี่ครับ ปาติโทนี่ครับ เป็นตึกพาเลทครับสูงสูงครับนี่ครับหอดพูนครับตึกพาเลทครับ สูงเจยเลยนะครับ คนสร้างก็เก่งเนาะ ไม่กลัวความสูงเอาซะเลยครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับหอดพูนครับ แหงจนปวดคอนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ใครเนาะเหมือนดาราครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าใครครับเบิ่งแล้วก็ คิดว่าน่าจะเป็นดารานะครับ แต่บางนั้นก็ไม่รู้จักครับ <laughs> นี่ครับด้านนี้ก็เป็น น้ำพุครับพี่น้องเป็นสวนย่อมครับนี่ครับ มุมนี้ก็สวยงามครับ โอ้โห มาทริปนี้คุ้มค่าจริงๆครับ ได้มาชมโครงการแสนล้านของไทยนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับบางคนเพิ่นกะมาหาถ่ายรูปครับ โอ้ยเนาะสุขใจสุขใจครับวันนี้ รูปทรงตึกด้านหน้านี่สร้างเก๋ไก่ซะเหลือเกินนะพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ รูปทรงคล้ายปีกล้วยเนาะนี่ครับ คล้ายปีกล้วยหรือว่ารวงข้าวนะครับ สวยสวยนี่ครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามีกี่ชั้นเนาะ ด้านนี้ก็เป็นตึกโทนออกสีน้ำตาลครับ แต่ตรงหน้านี้คิดว่าเป็นพวกโรงแรมเนาะ เป็นพวกโรงแรม เป็นห้องอยู่อาศัยนะครับ แต่ก็คิดว่าราคานี้คงแพงน่าดูนะครับ โอ้โห สวยสวยสวย คนเต็มครับพี่น้องนี่ครับ ตรงกลางนี้ก็เป็นหม่องนั่งเล่นครับ เป็นหม่องนั่งพักผ่อนครับ เฮากะสามารถมาชมวิวได้นะครับ ด้านพุ้นก็เป็นน้ำพุครับ เป็นน้ำพุ แล้วก็มีเวทีเนาะ มีเวทีคอนเสิร์ตนี่ครับพี่น้อง รายล้อมด้วยตึกสูงครับ นี่ครับ เป็นพวกกกไม้ เป็นพวกต้นไม้ครับ แต่ด้านตรงหน้านี้ไม่รู้ว่ามีความหมายว่าอะไรครับ นี่ครับ ตรงกลางก็คล้ายตัวโอ หรือว่าเลข 1 บ่ครับ ด้านข้างก็คล้ายตัวซีเนาะ นี่ครับ ถ้า FC รู้ก็บอกเลยเด้อว่าตรงหน้านั้นมีความหมายว่าอะไรนะครับ นี่ สะเพิง สะเพิงพี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆ ด้านนี้ก็กำลังก่อสร้างครับ หม่องเลอเนาะ ตรงใดเนาะที่เพิ่นว่าเป็นตึกที่สูงที่สุดนะครับ หรือว่าตึกนี้บ่ครับ แต่ก็ไม่น่าใช่นะครับ หรือว่าอยู่ระหว่างการก่อสร้างบ่ครับพี่น้อง เพิ่นว่าอยู่ที่วันแบงคอกนี้ จะมีตึกที่สูงที่สุดในกรุงเทพมหานครในเมืองไทยนะครับ นี่ครับ หรือว่าอันนี้หรือเปล่าครับ ก็คงใช่เนาะ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างครับ ก็น่าจะใช่นะครับ แต่ก็ไม่มั่นใจเด้อ <laughs> โอ้โห สวยสวยสวย นี่ครับพี่น้อง ตรงนี้ก็น่ามาถ่ายรูปนะครับ บางคนก็มาเป็นครอบครัวครับ มากับลูก มากับแฟนครับ มาหาถ่ายรูปกับตึกสูงของวันแบงคอกกับน้ำพุครับพี่น้องครับ แต่ถ้าช่วงค่ำหม่องนี้คิดว่าต้องเป็นแบบสีๆ แน่นอนครับ น้ำพุนี้จะเป็นสีแน่นอนครับ เป็นสาวน้อย เป็นหนูน้อยครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นบ่าวฝรั่งครับ เป็นบ่าวฝรั่งเพิ่นก็มาเที่ยวครับ มาเที่ยววันแบงคอกครับ นี่ครับ เป็นหม่องนั่งพักผ่อน งามเด้ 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 โอ้โห แค่มาถ่ายรูปก็ถือว่าคุ้มค่าครับพี่น้อง นี่ครับ สวยสวยสวย นี่ครับ ว้าว หมดคำสิเว้า หมดคำสิบรรยายครับ นอกจากโอ้โห อือฮือ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อนะครับ เพราะว่ามันสับเพ้อพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ด้านพุ้นก็เป็นชาวต่างชาติครับ เป็นบ่าวฝรั่งครับ นี่ครับ เป็นบ่าวฝรั่ง เพิ่นก็มาเที่ยวเนาะ นี่ครับ มุมนี้ก็สวยงามครับ โอ้โห สับจับเจอ สับจับใจเนาะพี่น้องนี่ครับ สวยจริงๆ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นหม่องถ่ายรูปครับ นี่ครับ เป็นภาพสะท้อนเนาะ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมากมายเด้อ ก็เพียงแค่พาพี่น้องมาเที่ยวชมภาพบรรยากาศนะครับ ก็ถือว่าเป็น EP 2 เนาะ EP แรกก็ได้พาพี่น้องมาตั้งแต่ MRT ลุมพินี และก็พาย่างเที่ยวชมแบบมั่วๆ นะครับ แต่คลิปนี้ก็ตั้งใจที่จะพาพี่น้องมาชมหม่องนี้นะครับ มาชมหม่องสวนหย่อมนี้ครับ และก็ไปเที่ยวที่ตึกพาเลทครับ ด้านพู้นครับเป็นตึกพาเลทครับ ถ้าเผื่อว่างเนาะ ก็ขอเชิญเด้อ ขอเฮอพาลูก พาหลาน พาแฟน พาครอบครัวมาครับ ขอเฮอมาเที่ยวที่วันแบงคอกครับ การไปการมาก็ง่ายครับ เฮาก็สามารถมาด้วย MRT มาที่ลุมพินี แล้วก็ใช้ทางออกหมายเลข 1 นะครับ แต่ถ้าจะมาด้วย BTS บ่าวนัทก็ไม่รู้ครับว่ามาอย่างไรเนาะ เพราะว่ายังไม่เคยมาด้วย BTS นะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเฮา เป็นทางเฮา แล้วก็เป็นทางที่จะไปที่ MRT ลุมพินีนะครับ อยู่ที่ Tower 4 ครับ ด้านนี้เป็นตึก 4 เนาะ เป็น Tower 4 ครับ เฮาไปแล้วลงไปด้านเตอร์ก็จะไปที่ MRT ลุมพินีนะครับ สวยสวยสวย โอเคเนาะ ถ้าใครเข้ามารับชมถึงตรงนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ถ้าเผลอชอบเจอชอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์เด้อ เพื่อเป็นแฮงเจอแฮงใจในการไปหาถ่ายคลิปนะครับ หรือว่าถ้า FC ท่านใดจะมีน้ำใจก็ขอช่วยส่ง Super Thanks มาให้ด้วยเด้อครับพี่น้องเอ้ย พอเป็นค่ารถ พอเป็นค่าอาหารเนาะ สัก 10 สัก 20 สัก 100 ก็จะดีใจนะครับ <laughs> โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ นี่คือ One Bangkok นะครับ The Heart of Bangkok หัวใจของกรุงเทพมหานคร สวยงามมากครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ มาแล้วก็ไม่อยากกลับนะครับ อยากอยู่นานๆ ครับ แต่ตอนนี้คลิปเริ่มยาวนะครับ <laughs> โอเค โอเค บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ